รู้ก่อนเล่นฮีโร่ใหม่ที่จะเข้ามาใน ROV แต่ละสกิลทำอะไรได้บ้าง จะมีวิธีการเล่นอย่างไร ติดตามได้ใน ROV จึงปัง โดยฮีโร่ใหม่ที่จะปรับเข้ามาเนี่ยมีชื่อว่าชาลอตนะครับ เป็นฮีโร่ในตำแหน่งของ fighter นั่นเอง สามารถนำมาเล่นได้ทั้ง offlane และ jungle นะครับ แต่ที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยจะเป็น offlane นั่นเอง ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าบัลลังก์ offlane ในเกม ROV เนี่ยมีสั่นสะเทือนแน่นอน โดยชาลอตจะเก่งและโกงแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูที่สกิลต่างๆของชาลอตกันเลยนะครับ โดยสกิล passive ของชาลอตเนี่ยจะเป็นการเก็บ stack จากการใช้สกิลนะครับ ตุ่นมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บวะสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจ ต้องนี่เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งเมื่อเก็บครบสาม stack เนี่ยการโจมตีปกติของชาร์ลอตเนี่ยจะเปลี่ยนการโจมตีเนี่ยเป็นการโจมตีแบบรูปแบบพิเศษนะครับ โดยชาร์ลอตจะพุ่งเข้ามาโจมตีศัตรูแบบรวดเร็วจำนวน เจ็ด ครั้ง ซึ่งในระหว่างการโจมตีรูปแบบพิเศษเนี่ยชาร์ลอตจะได้รับความเสียหายน้อยลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับและลดความเร็วโจมตีของศัตรูลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นยังไม่พอนะครับยังลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับและที่สำคัญอ่ะการโจมตีรูปแบบพิเศษฮิตสุดท้ายเนี่ยจะทำ damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของศัตรูที่เสียไปด้วยนะครับบอกเลยนะครับเป็นขวัญร้ายของเราตัวขาตายและเรา carry แน่นอน ยิ่งตัวไหนที่มีสกิลหนีน้อยอยู่แล้วเนี่ยแล้วยิ่งเจอชาร์ลอตไล่ล้วงเนี่ยบอกเลยนะครับว่าร้องไห้แน่นอน แค่ passive ติดตัวเนี่ยก็น่าสนใจมากแล้วใช่ไหมล่ะครับเราไปดูสกิลต่างๆกันต่อเลย โดยสกิลที่ หนึ่ง จะเป็นการปล่อยคลื่นดาบออกไปอย่างเป้าหมายที่กำหนด หากสกิลหนึ่งโดนเป้าหมายเนี่ยชาร์ลอตเนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งบอกเลยนะว่าเร็วมากๆ โดยสามารถโดนได้ทุก target เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น creep lane monster ป่าหรือฮีโร่นะครับได้ทั้งหมดเลย ในส่วนของสกิลที่สองเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปอย่างทิศทางที่กำหนด ซึ่งถ้าหากโดนเป้าหมายไม่ว่าจะเป็น creep lane monster ป่าหรือฮีโร่เนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ให้กับชาร์ลอตด้วยนะครับบอกเลยนะครับว่าเป็นฮีโร่ที่น่าสนใจมากๆ ในส่วนของสกิลสามชาร์ลอตจะทำการรำดาบจำนวน เจ็ด ครั้ง ซึ่งในระหว่างใช้สกิลเนี่ยชาร์ลอตจะได้รับความเสียหายน้อยลงพร้อมกับ slow ศัตรูด้วยนะครับซึ่งถ้าหากชาร์ลอตใช้สกิลสามในขณะที่มี stack เนี่ยสกิลสามเนี่ยก็จะสามารถยกศัตรูให้ลอยขึ้นได้ด้วยนะครับแต่ย้ำนะครับว่าต้องมีอย่างต่ำเนี่ยหนึ่ง stack ซึ่งบอกเลยนะครับว่าบัลลังก์ราชา offlane อย่างฟลอเรนติโน่เนี่ยมีหวั่นแน่นอน ซึ่งเมื่อทุกคนรู้ combo ต่างๆของชาร์ลอตแล้วเนี่ยต่อไปเราไปดูที่ combo ปกติขั้นพื้นฐานสักหนึ่ง combo นะครับโดย combo เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสกิลหนึ่งสกิลสองแล้วก็ตามด้วยสกิลสามนะครับโดยถ้าหากศัตรูอยู่ไกลแล้วต้องการที่จะเติมไฟเพื่อนเนี่ยให้เราใช้สกิลหนึ่งกับ creep ป่าหรืออะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถวิ่งให้เร็วที่สุดเพื่อไปเติมไฟ จากนั้นเนี่ยกด skill สองเข้าไปพร้อมกับ ultimate นะครับจากนั้นกดตีปกติ หรือถ้าหาก fight เกิดขึ้นใกล้ตัวเนี่ยเราก็ทำการ skill หนึ่งใส่ศัตรูไปเลยนะครับจากนั้นก็ skill สองพุ่งเข้าไป จากนั้นกด skill สามแล้วกดตีปกตินะครับซึ่งนี่เนี่ยก็จะเป็น combo ปกติขั้นพื้นฐานของชาร์ลอตเลยนะครับซึ่งรอให้ตัวของชาร์ลอตเนี่ยเข้ามาในเกม ROV ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาแนะนำ combo ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับซึ่งชาร์ลอตเนี่ยมันสามารถเก็บสะสม stack ทับซ้อนได้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาสอนกันอีกทีนะครับตอนนี้ทางช่องของเราเนี่ยมี Discord ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปร่วมพูดคุยหาเพื่อนเล่นเกมกันได้แล้วนะครับเพื่อนๆที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่อง ROV เนี่ยสามารถเข้าไปร่วมพูดคุยผมได้นะครับแบบ real time เลยถ้าเพื่อนสนใจเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับถ้าเป็นใน TikTok เนี่ยลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับผมส่วนถ้าเป็น วาย ที เนี่ยลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับหรือถ้าเพื่อนๆสนใจอยากปั๊ม rank ปั๊มเม็ดหรือปั๊มแต้มตัวละครเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ได้เหมือนกันเลยนะครับผมแล้วเจอกัน
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.